สวัสดีค่ะครูดานิดานิ Soap Expert นะคะ วันนี้นะคะครูดานิจะมาแบ่งปันความรู้ดีๆ สาระดีๆ เคล็ดลับดีๆ อีกเช่นเคยนะคะเอ่อมีคนถามครูดานิมาค่ะว่าครูคะหนูอยากจะทำสบู่ได้หนูอยากทำสบู่เป็น แต่หนูไปซื้อสารสกัดจากที่อื่นโห แพงมากเลยนะคะ แล้วหนูก็ไม่มั่นใจด้วยค่ะว่ามันจะปลอดภัยหรือว่าเขาผสมอะไรมาหนูไม่มั่นใจหนูเลยหนูติดตามครูดานิมา แล้วครูดานิบอกว่าครูดานิทำสารสกัดเอง หนูก็เลยลงคอร์สบุฟเฟ่กับครูดานินะคะ แล้วก็หนูก็หัดทำสารสกัดนะคะ หนูหัดทำสารสกัดหัวไชเท้าค่ะ แต่ปัญหาของหนูก็คือ เวลาหนูทำสารสกัดหัวไชเท้าแล้วทำไมมันไม่ใสเหมือนที่ครูดานิทำเลยคะ ทำไมมันไม่ใสเหมือนที่ครูดานิทำเลยคะนะคะครูดานิจะตอบแบบนี้นะคะว่าการที่คุณทำสารสกัดตามสูตรที่ครูดานิสอนแล้วคุณทำไม่ใส นั่นหมายความว่านะคะอัตราส่วนของตัวทำละลายที่คุณใส่ลงไปมันน้อยเกินไปค่ะนะคะในการทำสารสกัดที่ครูดานิสอนนะคะในไม่ว่าจะเป็นคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางหรือว่าเป็นคู่มือการทำสารสกัดนะคะครูดานิจะบอกคุณว่านะคะตัวทำละลายนะคะกับสมุนไพรนะคะมันสามารถใช้ได้กี่ส่วนกับกี่ส่วนกับกี่ส่วนนะคะคุณสามารถเลือกใส่ได้นะคะสมมุติว่าครูดานิบอกว่านะคะเอ่อการทำสารสกัดคุณให้คุณใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งคืออะไรก็คือตัวทำละลายหนึ่งส่วนสมุนไพรหนึ่งส่วนแต่เมื่อคุณทำออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ใสเหมือนครูดานิเพราะอะไรก็เพราะว่าตัวทำละลายของคุณมันน้อยไปสำหรับสมุนไพรตัวนั้นดังนั้นวิธีการแก้คุณจะต้องใส่ตัวทำละลายลงไปเพิ่มนะคะคุณก็ต้องใส่ตัวทำละลายลงไปเพิ่มนะคะแล้วก็คนคนคนให้เข้ากันวางทิ้งไว้อีกนะคะเดี๋ยวเขาจะใสเองค่ะนะคะคุณรู้คำตอบคุณได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเพราะอะไรเวลาคุณทำสารสกัดมาแล้วมันถึงไม่ใสนะคะหลักการทำสารสกัด นะคะเราจะต้องตั้งไว้ให้สารสกัดนั้นตกตะกอนแล้วข้างบนมีน้ำใสๆพอเราได้น้ำใสๆแล้วเราจึงเอาน้ำนั้นมาใส่ในสบู่เอาน้ำใสๆนั้นนะคะที่เรียกว่าสารสกัดมาใส่ในครีมในเซรั่มนี่คือหลักการทำนะคะใครอยากรู้วิธีการสกัด แบบ เยอะๆเยอะแยะมากมายสูตรการทำสกัดสารสกัดนะคะ ครูดานิแนะนำคู่มือการทำสารสกัดของครูดานินะคะครูดานิสอนวิธีการทำสารสกัดเป็นร้อยร้อยสูตรเลยนะคะอยู่ในคู่มือเล่มนั้นนะคะคุณสามารถทำสารสกัดอะไรก็ได้และครูดานิขอบอกนะคะว่าสารสกัดทุกสูตรทุกอย่างที่ครูดานิสอนเป็นการทำสารสกัดแบบง่ายๆด้วยตัวคุณเองโดยการใช้ตัวทำละลายแต่สารสกัดที่ครูดานิสอนคุณแบบง่ายๆนั่นแหละ มันสามารถทำขายได้ถ้าคุณเอาจริงถ้าคุณอยากทำขายเพราะสูตรที่ครูดานิสอนสารสกัดเนี่ยที่ครูดานิสอนเนี่ยครูดานิเน้น ใส่ในสบู่ใส่ในครีมใส่ในเซรั่มใส่ในครีมทาผิวของเราโลชั่นของเราทุกอย่างเลยสามารถใส่ได้หมดและ เทียบเท่านะคะโรงงานที่เขาทำกันเยอะแยะมากมายไม่มีอันตรายอะไรนะคะปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะใครนะคะอยากจะ เออลองใช้สารสกัดจากครูดานิก็ได้นะคะครูดานิขายให้กับโรงงานที่เขาทำสบู่ทำทำครีมนะคะขายทีเป็นกิโลกิโลเขาสั่งทีเป็น หลายหลายโลเลยนะคะครูดานิก็ทำขายให้กับเขานะคะโรงงานไหนนะคะต้องการสารสกัดนะคะ ที่ครูดานิทำให้นะคะก็ทักมาได้นะคะข้างล่างนี้นะคะสามารถทักมาคุยกันได้นะคะราคาพิเศษราคาอะไรยังไงนะคะครูดานิรับทำให้กับคุณนะคะ ใครอยากจะได้ความรู้ดีๆสาระดีๆเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะหรือว่ากดแชร์ไปนะคะแล้วคุณจะมีความรู้ดีๆแบบนี้ในเรื่องของการทำสบู่เรื่องของการทำครีมนะคะ มาอัปเดตกันตลอดเวลานะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย